เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับศรีสุข Amulet กันอีกแล้วนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยผมมีรูปหล่อกุเวรน้อยมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมก็จะเป็นกุเวรน้อยของหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับผมมาดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนนะครับผมนี่หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีชื่อรุ่นบอกด้วยนะครับโดยรุ่นนี้จะมีชื่อว่ารุ่นมั่งมีทวีทรัพย์ปี2565 นั่นเองนะครับผมนี่จะเป็นกล่องสีดำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ มาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับผม นี่ องค์แรกจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูกันทุกองค์กันก่อนดีกว่านะครับ มาเริ่มดูกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่านะครับผมนี่องค์นี้เลยนะครับองค์นี้เนี่ยจะเป็นรายการที่ 56.2 นะครับผมก็จะเป็นเนื้อชนวนโบราณนะครับผมก็มีลงยา2แบบนะครับโดยอันนี้จะเป็นแบบ 56.2 ก็คือเป็นลงยาแบบที่2นะครับผมนี่เป็นองค์สีเขียวนะครับกระบองสีแดงนะครับผมเนื้อชนวนโบราณ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับ และดูที่เขี้ยวด้วยนะครับดูเขี้ยวเป็นสีขาวๆแบบ องค์นี้สวยจริงๆนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะครับมาดูกันองค์ที่2นะครับ องค์ที่2นี่โหเป็นสีขาวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่20นะครับผมเนื้อกะไหล่เงินพ่นทรายกายชมพูนะครับผม เป็นสีชมพูตัดกับกระบองสีน้ำเงินแบบนี้ก็คือแบบเข้ากันมากๆนะครับดูโอ้โห สวยงามมากๆครับผม องค์นี้นะครับก็จะเป็นรายการที่ 37.1 นะครับโดยรายการที่ 37 นี้ก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับผมก็จะมีอัลปาก้าซาติน black อัลปาก้าซาตินเงาแล้วก็อัลปาก้าซาตินพ่นทรายนะครับอันนี้เป็น 37.1 ก็น่าจะเป็นอัลปาก้าซาติน black นะครับผมนี่ องค์ก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะครับ มีความคลาสสิกนะครับผม นี่ สวยงามมากๆนะครับ มาดูกัน ที่องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ อัลปาก้าซาตินเหมือนกันนะครับนี่ เป็นรายการที่ 37.2 นะครับเป็นอัลปาก้าซาตินเงานะครับก็จะมีความเงากว่าองค์ที่แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม นี่มาดูพร้อมกันทั้งสี่เหรียญกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับผมรายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับความสวยงามความคมชัดแบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะลงกล้องส่องให้ดูกันชัดๆทีละองค์กันเลยนะครับผม มาก็มาเริ่มดูกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่านะครับโดยองค์แรกนี้ก็จะเป็นเนื้อชนวนโบราณเนาะก็จะเป็นเนื้อชนวนโบราณลงยากายสีเขียวนะครับกระบองสีแดงนะครับผมนี่ โดยเนื้อนี้ก็จะสร้างอยู่แค่254องค์เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับกายสีเขียวกระบองสีแดงนะครับแล้วที่เขี้ยวก็จะเป็นลงยาขาวด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคนี่ถึงกายจะดูเล็กๆนะครับแต่ว่าใบหน้านี่มีความเข้มขลังมีความโหดอยู่พอตัวเลยนะครับเนี่ย นี่มีความ วิจิตรนะครับนี่ดูงานเขาวิจิตรมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่ที่ฐานนะครับก็ จะมีเขียนคำว่ากุเวรน้อยด้วยนะครับตรงนี้นะครับ มาแล้วมาดูกันที่ด้านล่างนะครับที่ใต้ฐานนะครับผม ก็จะมีการยิงเลเซอร์นะครับโดยจะยิงเลเซอร์เป็นยันพุทธซ้อนนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข run number นะครับโดยองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์ที่81นะครับใน รายการที่ 56.2 นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูกันที่ด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่มาดูกันที่ด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับ นี่ที่ด้านล่างก็จะมี เขียนคำว่าวัดห้วยด้วนด้วยนะครับผมก็จะเป็นวัดของหลวงพ่อพัฒน์เนาะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ มีความ มีสวยงามนะครับผม มา ผ่านไป1องค์นะครับมาต่อกันที่องค์ที่2นะครับองค์ที่2องค์นี้ก็จะเป็นรายการที่20นะครับผมเป็นเนื้อกะไหล่เงินพ่นทรายนะครับกายชมพูนะครับผมโดยรายการนี้เนี่ยสร้างอยู่เพียง127องค์เท่านั้นนะครับผมถือว่าสร้างน้อยนะครับผมนี่ รายการนี้นะครับ มีความสวยเหมือนกันนะครับเหมือนเนื้อเงินลงยาเลยนะครับเนี่ย แต่อันนี้จะเป็นกะไหล่เงินพ่นทรายนะครับผม กายก็จะเป็นสีชมพูนะครับกระบองก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เนาะ ดูที่ใบหน้านะครับมีความ เข้มขลังเหมือนกันนะครับผมนี่ ที่ลูกตาก็จะเหมือนลงยาสีดำด้วยนะครับนี่ถ้ามองดีๆนะครับ มาดูกันที่ฐานนะครับที่ฐานก็เขียนคำว่ากุเวรน้อยเหมือนกันนะครับในตรงนี้นะครับ แล้วใต้ฐานนะครับก็จะเป็นโค้ดเลเซอร์เหมือนกันครับผมเป็นยันพุทธซ้อนแล้วก็หมายเลข run number นะครับโดยองค์นี้เนี่ยจะเป็นหมายเลข102นะครับผม มาดูที่ด้าน ข้างกันนะครับผม นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่ที่ฐานก็เขียนวัดห้วยด้วนเหมือนกันนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ นี่ความสวยงามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ต่อไปนี้ก็จะเป็นรายการที่ 37.1 นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ อันนี้จะเป็นอัลปาก้าซาติน black นะครับผม 37.1 นะครับนี่เลยนะครับอัลปาก้าซาติน black ก็จะมีความดำดุดุคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้นะครับผม รายการนี้ก็จะไม่มีลงยานะครับ นี่ มาดูที่ฐานนะครับ ที่ฐานก็เป็นโค้ด เหมือนเดิมนะครับโค้ดยันพุทธซ้อนนะครับแล้วก็หมายเลข run number นะครับโดยองค์นี้เนี่ยเป็นเลข22ด้วยนะครับผม เลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลซะด้วยนะครับผม ที่ด้านข้างก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ มีความคลาสสิกดุๆเลยนะครับ มาดูที่ด้านข้างนะครับนี่เลยนะครับผมก็จะมีความคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ดูเหมือนเก่าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในรายการนี้นะครับอัลปาก้าซาติน black นะครับผมโดยเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับผมก็จะมีจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่635องค์นะครับผมมาดูองค์สุดท้ายกันเลยนะครับผมนี่องค์สุดท้าย ก็เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเหมือนกันนะครับแต่เป็นอัลปาก้าซาตินเงานะครับผมก็จะเป็นรายการที่ 37.2 นะครับผมจัดสร้างอยู่ที่635องค์นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะมีความเงาๆนะครับซึ่งต่างจากองค์ที่แล้วนะครับที่เป็นอัลปาก้าซาติน black เนาะ นี่ความแตกต่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีความเงากว่านะครับ แล้วก็ไม่มีคราบดำๆนะครับผมที่ฐานก็เหมือนกันนะครับผมเลเซอร์ยันแล้วก็หมายเลข run number นะครับโดยเลขนี้ก็จะเป็นเลข100พอดีเลยนะครับผม มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ นี่มาดูกันที่ด้านหลังนะครับผม วัดห้วยด้วนเหมือนเดิมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับผม ความสวยงามก็จะเป็นประมาณนี้เลยกุเวรน้อยรุ่นมั่งมีทวีทรัพย์นะครับ65นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับว่ากุเวรน้อยรุ่นนี้เนี่ยรุ่นมั่งมีทวีทรัพย์ปี65เนี่ย จะมีขนาดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยววัดความสูงกันก่อนนะครับ ความสูงตั้งแต่ฐานถึงยอดนะครับผมก็จะมีความสูงอยู่ที่ 42.2 มิลลิเมตรนะครับผมถ้าตีเป็นเซนติเมตรก็อยู่ที่ 4.2 เซนติเมตรนะครับผม แล้วมาดูกันที่ฐานนะครับ ที่ฐานก็จะอยู่ที่ 16 นะครับ 16 มิลนะครับผม นี่ก็จะอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับผมหรือว่าตีเป็นเซนติเมตรก็อยู่ที่ 1.6 เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ Line ID ของผมได้นะครับผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ